สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องลุงเอก วันนี้ลุงเอกจะปลูกยางพารานะครับ พันสองห้าหนึ่ง ซึ่งให้น้ำยางดีน้ำยางเยอะ แต่การดูแลรักษาก็ค่อนข้างยากนะครับ หน้าตรงหน้าตายอะไรก็ ลุยครับวันนี้ คนงาน สิบเอ็ด คน ในการปลูกยางพาราครั้งนี้ ใส่ไปปลูกทุเรียนปลูกยางกับปลูกบ่ได้หรอกครับพี่น้องมันอันนี้ บ่ถนัด สรุปแล้วถนัดแต่กับยางพารานี่แหละ กะว่าปลูกมือเดียวมันแล้วไปเลยครับ คนงานก็เตรียมพร้อม อืม ทำรั้วทำอะไรเรียบร้อยครับวันนี้ ก็ปลูกพันหกร้อยมานานแล้วก็เขาบอกว่าพันสองห้าหนึ่งออกเยอะออกดีนะครับ ก็เลย ลุยเลยครับพันสองห้าหนึ่ง